สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เริ่มแล้วนะคะสำหรับนะคะ โครงการสำหรับการต่อไฟของเราวันนี้เนาะนะคะ อุปกรณ์เราก็ซื้อมาครบแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะดีๆก็ต่อมาจากด้านในเนาะนะคะ เนี่ยนี่จะเป็นอีกหลอดหนึ่งนะคะไว้ตรงนี้นะคะสำหรับทางเข้าบ้านเนาะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะมาตรงส่วนตรงนี้นะคะ เพราะอย่างน้อยๆเวลาเราเปิดเนาะนะคะ เปิดไฟนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นหลอดใหญ่นะคะ เปิดไฟแล้วมันก็จะสว่างเลยนะคะ สว่างไปถึงสวนยางนะคะ แล้วก็โดยรอบเนาะนะคะบริเวณรอบๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะ ก็จะเป็นไฟตัวนี้นะคะ ก็เราเคยใช้นะคะ หลอดนี้นะคะ เวลาเปิดแล้วโอ้โหนะคะปั่นเปิดสปอตไลท์ไปด้วยค่ะตัวนี้นะคะ ทนนะคะ ค่ะ แล้วก็ เพื่อนก็บอกว่ามันประหยัดไฟด้วยเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะคะโต๊ะชั่วคราวเนาะนะคะ <laughs> ตอนนี้เราไม่มีโต๊ะนะคะ เราก็เลยใช้กระบับอันนี้ก่อนเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นกาแฟค่ะนะคะ ชงรอดีๆอยู่นะคะ ออเดอร์นะคะ พร้อมเสิร์ฟก่อนทำงานช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปติดตั้งด้านในแล้วนะคะ ก็นะคะสำหรับบ้านเรานะคะ จะมีติดตั้งมุมนี้นะคะ <coughs> มุมนี้เนาะนะคะ แล้วก็มาส่วนของมุมด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะจะติดตั้งเป็นหลอดยาวๆนะคะ ตรงนี้เราจะใช้หลอดแบบนี้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ พอเราติดตั้งปุ๊บเนาะนะคะ มันก็จะสว่างไปด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าบ่ฮู้บ่หยังแล้วเนาะแอลให้แจ้งไว้ก่อนนะคะ หูแจ้งตาใสเป็นพ่อเนาะ <laughs> นะคะ ถ้ามันมืดนะคะ จะทำให้เราแบบเกิดการจินตนาการสูงนะคะ ไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ <laughs> ร้อน อย่างที่เราเห็นบริษัทเอ็นเอสที่เราแบบว่าคิดไปเองเนาะนะคะ เราต้องแบบว่าให้แบบว่ามองไปปุ๊บอ๋อต้นไม้นะคะ โอ้น้องหมาอย่างเงี้ยขาวๆอย่างนี้เนาะนะคะ ก็เลยทำให้ว่าต้องติดไฟที่สว่างที่สุดนะคะนอกบ้านเนาะนะคะ <coughs> เราก็จะได้เห็นอ่าอะไรหลายๆอย่างเนาะนะคะ ถ้ามันแจ้งเนาะนะคะ
คันมีงูเข้ามากันนี่แน่นี่แน่
นี่ไง
มีงูเข้ามากันนี่แน่นี่แน่
ไปจะตายเนาะนะคะตีสัน <laughs> ดีๆนะคะแต่ว่าไฟห้องน้ำนะคะ ก็เราก็จะติดต่างหากนะคะ เพราะว่าเวลามีใครเข้าไปอาบในห้องน้ำแล้วนะคะ มันก็ต้องปิดประตูใช่ไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเข้าห้องน้ำปิดประตูอยู่แล้ว เราก็จะไม่ใช้หลอดเดียวกันนะคะ เราจะไม่เชื่อมโยงกันนะคะ คนละหลอดไปเลยนะคะ อันเพราะว่ามันอยู่บ้าน บ้านก็ใช่ว่ามันจะสูงเนาะนะคะ ทุกอย่างเราต้องให้สว่างทุกมุมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยนะคะ แล้วก็ตัวเราเองนี่แหละค่ะนะคะ น้องย่างไปใส่น้องก็สิได้เห็นเนาะนะคะ ว่าอันอันนั้นคืออย่างอันนี้คืออย่างเนาะนะคะนะตอนนี้นะคะ เราก็นะคะจะทำการต่อไฟแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พี่ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็นะคะ เจ้าของที่เนาะเพิ่นก็มาเล่นกับเรานะคะ เอฟ ซี นะคะก็ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ มาเล่นมาถามไทยเนาะนะคะ มาเยี่ยมมายามนะคะคนอีสานเขาก็เอิ้นมาเยี่ยมมายามกันเนาะนะคะ ไอ้ลูกเออน้องมุกตานะคะ
มา
อ่ะ
หลอดมา
ตอนนี้เราก็จะ เพิ่มหลอดนะคะ
เพิ่มแสง
เพิ่มแสงนะคะ อันเพิ่มแสงสว่างให้ให้เจ้าของเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าบ่เพิ่มเฮาสิบ่เห็นหงเนี่ย นะค่ำนี้มีมืดตึ๊บนะคะ
อ่า
อ่า test ไหมไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ค่อย test นะคะเดี๋ยวเราจะ test ทีเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งอุปกรณ์ก่อนเนาะนะคะไป ส่วนตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อ่ะอันนี้คือไฟใน ห้องน้ำ
ไปในสูง
ไม่ใส่กิ้งกือ
เคลียร์ลงแล้ว
นะดีๆว่าเมื่อกี้เห็นกิ้งกือนะคะ
ใส่ขึ้นหลังคา
ไต่บนหลังคา
เนี่ย
โอ้ยนะคะขอโทษด้วยนะคะ ที่ว่าเสียงดังเนาะนะคะพอดีนะคะเอาเป็นอะไรไม่รู้กับกิ้งกือนะคะ ต้องตรวจสอบนะคะไม่ได้ค่ะนะกลัวนะคะ เหยืองนะคะขนลุกเนาะนะคะทำให้แบบว่า มันกับเราเนาะนะคะ ไม่มีเราก็ต้องไม่มีเขานะ <laughs> สำรวจนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งระบบไฟภายในนะคะ เอฟ ซี นะคะ เนี่ยนะคะ ทุกส่วนของตัวบ้านต้องมีแสงนะคะ ค่ะนะคะ เนี่ย
มาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรลูก
ช่วยด้วย
โอ้ ก็ ดีหน่อยนะคะ ที่ จ๋าที่ดีๆนะคะอ่ะพอจะมีความรู้อยู่เนาะนะคะคุณเลียว <laughs> ทำไปทำไปนะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะนะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะ
ช่วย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 
ถ้าเราไม่ลงมือทำนะคะ
นี่แม่ช่วยช่วยมาช่วยช่วยมาช่วยช่วย
อืม อ่า พ่อสู้ๆ เมื่อกี้ก็นอนนะคะก็คุยกับ
มาช่วยช่วยมาช่วยช่วย
เจ้าของที่นะคะเลย
มาช่วยช่วย
ทำให้ช้านะคะ
มาช่วยช่วยมาช่วยช่วย
แป๊บเดียวค่ะดีเดียวว่าแป๊บเดียว อันนี้คืออย่างนี้สวิกวะหรืออย่าง คุณอะ จะมี two way two way one way นะคะ <laughs> on the way โอ้ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราก็ใช้ไฟของ เอฟ ซี นะคะป้าจุงอยู่เนาะนะคะมันก็สีมืดๆจังหน่อยนะคะเพราะว่าเฮาก็ติดตั้งหลายจุดเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะทำให้แบบช้านะคะนิดนึงค่ะแต่ว่าน่าจะแล้วเสร็จก่อนมืดนะคะ ค่ะนะคะ โต๊ะ โต๊ะใช้โอ่งเลยค่ะโต๊ะ อ่า พอเสร็จจากส่วนตรงนั้นก็ติดตั้งตรงนี้ต่อเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ยังไงก็ต้องให้เสร็จนะคะ วันนี้เนาะนะคะ ค่ะนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครอบครัวมุกตาพาเพลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ